ตรงนี้ก็จะเป็นฐานเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่าลูกผสม
เลี้ยงหมูป่า
ครับ หมูป่าลูกผสมเนี่ยคอกก็ทำง่ายๆนะครับนะใช้ไม้ยูคา
ครับ
ตรงนี้เราก็ลงทุนแค่ตะปู
ลงทุนแค่ตะปู
ประมาณ2 กิโล3 กิโล
ครับ
นะครับไม้ยูคาแล้วก็เป็นของเครือข่ายไม้ไผ่สังกะสีก็
มา
ของ
สังสีเก่า
สมาชิกในหมู่บ้านที่เขารื้อมาทำ ใส่สั้นไทยก็ให้เอามา
เอามาให้
ต่อยอดครับ
ครับผม
เอามาต่อยอดอยู่ หมูก็ สมาชิก ให้มาต่อยอดเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็ได้มาจากคุณครูที่เขาสอนอยู่กับโรงเรียนแม่บ้านนี่แหละ นะครับนะเขาให้มา
แล้ว ให้อาหารแบบไหนครับ
อาหารก็จะเป็น ต้นกล้วยสับ
ต้นกล้วยสับ
ครับผสมรำ แค่นั้นเองนะครับให้เช้ากับเย็น ส่วนกลางวันก็ให้เขาเสริมให้กินผักตบ
ครับผักตบชวา
หรือต้นกล้วยก็ได้ที่เราเอามาก็โยนให้เขา
ครับผม
นะครับนี่ก็
เป็นพันธุ์อะไรครับอาจารย์เนี่ย
เป็นพันธุ์หมูป่านี่แหละแต่เป็นพันธุ์ผสมก็คือ
พันธุ์ผสม
ไม่ใช่เลือดร้อยไง นะครับนะมันจะเป็นเลือดสูง
ครับ
นะครับนะอันนี้ก็ ตัวนี้รู้สึกเขาจะผสม ไอ้สีเทาพันธุ์ไอ้ เผือกนะพ่อเขาเป็นเผือกแม่เขาจะเป็น
อายุกี่เดือนแล้วอาจารย์เนี่ย
ตัวนี้เข้า3 เดือนครับ
3 เดือน
ครับตัวนู้นเข้า5 เดือน
อันนี้3 เดือน5 เดือน
ครับ5 เดือนก็เป็นสัตว์แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่า เรายังไม่ผสมนะครับเพราะว่า เขายังไม่โตเต็มวัย
ตัวเขาจะโตขนาดไหนครับ
ต
ใหญ่
ัวเขาถ้าโตเต็มวัยบ่
ครับ
ประมาณ7 เดือนถึง8 เดือนก็น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 50-60 โล แต่ว่าเขาก็จะโตไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ถ้าโตไปเรื่อยก็ มีโอกาสถึง100 โลอะนะครับอันนี้จะเป็นตัวเมียนั่นจะเป็นตัวผู้
ครับผมอันนี้คือยังไม่ปล่อยผสม
ที่จะเป็นตัวพัน อย่าง เป็นสัตว์มา2 รอบแล้วนี่ นะครับแต่ยังไม่ปล่อยผสมครับก็ให้ประมาณสัก8 เดือนก่อน
ครับผม
นะครับแล้วถึงจะผสมเพราะว่า
ก็เลี้ยงคอกแบบง่ายๆนะ
ง่ายๆครับ
ครับผม
ก็ คือหลายคนก็บอกว่ามันจะเขี่ยมันจะดุดมันจะอะไรไหมก็เราก็บอกว่ามัน ก็เลี้ยงดูก็คือมันอยู่ที่เราเลี้ยงมันก็
ครับผม
ให้อาหารเต็มที่มันก็จบแล้วมันก็
เลี้ยงหมูป่า
กับหมูขาว
เปลืองหัวอาหารไหมครับ
ไม่มีหัวอาหารนะ
ไม่มีหัวอาหาร
ครับ
ก็คือ
ให้รำกับ
ให้รำกับ
คือถ้าเรามีเศษข้าวเราก็ให้เศษข้าว
ครับ
เรามีรำก็ให้รำเรามี ต้นกล้วยสับก็ให้ต้นกล้วยสับมีหญ้าเนเปียสับก็ให้ผสม คือผสมรำหน่อยๆถ้ามีปลายข้าวหน่อยก็ผสมปลายข้าวหน่อย
ครับผม ก็คือแค่นี้เอง
แค่นี้เองข้าวเปลือกเขาก็กินได้ครับ
ก็คือวิธีการเลี้ยงหมูป่าที่เราไม่ต้องห่วงว่าต้นทุนหัวอาหารจะสูง
โอ้เลี้ยงง่ายไม่ต้องดูแลอะไรด้วยครับคือคำว่าสัตว์ป่านะ
ครับผม ครับ
คนกินได้ คนกินอะไรได้มันก็กินได้หมดครับ
ครับผม
แล้วแต่เราแล้วเราจะมีให้เราเขากินนะครับ
ครับผมก็คือเราไม่ต้องให้หัวอาหารก็ได้
นะเนี่ย อาหารของเขาเนี่ยไหมอาหารหลักเนี่ยมีจอกแหนผักตบ
เขากินได้หมด
ได้หมดครับ
โอ้นี่ครับนี่
อยู่โดยเฉพาะเนี่ยยัง มะพร้าวถ้าเราขายไม่ได้
อืม
มันมีมะพร้าวไอ้แก่ๆเนาะ
ครับ
มะพร้าวสุกลงมาผ่าเลยนี่เขากินดี
กินดีเหมือนกัน
ของโปรดเขาเลย
ครับผมโอ้นี่ครับ
นะครับ นะอันนี้จะเลือกสูงหน่อยมันจะตัวสูงนะใช่ไหมพ่อเขาจะตัวสูงจมูก
อืม ครับผมนี่ครับการเลี้ยงหมูป่านี่ครับ
จะยาว ครับ
ราคาก็สูงด้วยเนาะ
แล้ว หลายคนเขาก็บอกว่าเลี้ยงแล้วไปขายที่ไหนก็เราบอกว่า
ครับ
เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายเราเลี้ยงเพื่อกินตัวเอง
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วเราก็ตรงนี้ก็คือเราก็มาสาธิตให้คนเลี้ยง แต่ถ้าเลี้ยงขายนะอย่างของคุณครูที่เขาเลี้ยงมาเนาะ
ครับ
เขาก็ขายกิโลละ100ครับ
ครับผม
45 วัน45วันก็ตัวละพันแล้ว
อืม อืม
ตัวละ800ถึงตัวละ800ถึงพันอ่ะ
ครับผม
อยู่ นะครับนะก็ถามว่าเราถามว่าเรา ไม่ได้เลี้ยงเยอะขนาดนั้น
ครับ
แต่เชื่อเหอะ ตอนนี้ ขนาดเทศกาลในช่วงเทศกาลเขามีการจองแล้ว
อืม ครับผม
นะครับเรามีการจองแต่เราบอกว่าเราเพิ่งเลี้ยงเมื่อไหร่
อืม ครับ
อันนี้ก็อายุ3 เดือนนี่เอามาตั้งแต่ยานมแรกๆนะครับในยานมแรกๆเขาเอาเข้ามาเลย
อืม ครับผมโอ้เลี้ยงง่ายเนาะไม่ได้เปลืองหัวอาหารอะไรเนาะ
นะครับ ง่ายนี่ดูเขากินอ่ะดูอาหารเขากินนะครับดูอาหารเขากิน
ครับ อืม
คือถ้าเรามาเล็กๆอย่างนี้มันก็ดีตรงที่ว่า
มันจะเชื่อง
เราจะเชื่องใช่
ครับ
เชื่องเขาจะไม่ดุ
อืม เล่นกับเขาได้
นะครับ เขาได้แต่2ตัวนั้นเอามา ตอน4 เดือนแล้วก็เล่นกับเขาไม่ได้
อืม
จับเขาไม่ได้เลย แล้วเวลามันคลอดลูกคลอดอะไรเราไม่ต้องมาดูเหมือนกับหมูขาวนะ
ครับปล่อยเขาธรรมชาติเลย
เขาจะจัดการเองเลย
ครับ
เขาจะตัดสะดือเขาจะอะไรเองเลย
อืม โอ้เขาไม่กินลูก
ครับ เขาไม่กินครับไม่กิน
ครับโอ้สัญชาตญาณหมูป่าเนาะ
ครับ คือหมูป่าก็อยู่แบบป่านะ
ครับอืม
เราต้องเลี้ยงแบบป่าแล้ว สังเกตเนาะ
ครับ
จะไม่มีกลิ่นเนาะ
ใช่ครับไม่มีกลิ่น
ครับเพราะว่าถ้าเราให้เอาหัวอาหารนะมันจะมีกลิ่น
อืม
แล้วขี้ของเขาเดี๋ยวถึงเวลา เราก็โกยไปใส่ต้นไม้
ครับผม
เขาบอกว่า ขี้หมูกระทุ้งหัว
ครับ
ขี้หมูก็คือบำรุงหัวอย่างพวกต้นมันตัวอะไรนะ
ครับ
เอาขี้หมูไปใส่เยอะ
อืมหัวจะใหญ่
หัวใหญ่ๆ
ครับ
ขี้วัวกระทุ้งใบ
อืม
ขี้วัวก็คือนะเร่ง
เร่งใบ
ใบเร่งลำต้น
อืม
นะครับนะขี้ไก่ เร่งดอกเร่งผล
อืม
3 สูตรเลยนะ NPK
ครับ เอาง่ายๆเลยใช่ไหมครับอืม
ครับหมูวัวไก่
ครับผมโอ้
ขี้หมูกระทุ้งหัวขี้วัวกระทุ้งไก่กระทุ้งใบขี้ไก่กระทุ้งดอก
ครับ อืมก็คือตั้งแต่
นะครับ
หัวจนใบจนดอกเลยเนาะ
3 สูตรเลย
ครับผม
ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งนั้น
อืม
นะครับนะนี่คือหลักการ
ครับผม
เราแทบจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย